ฟังด่วนคืบหน้าเพิ่มเงิน 2,000 บาทได้หรือไม่เดือนมีนาคม 66 สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้นะคะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการเพิ่มเงินพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะคะรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันหลังพ่อแม่พี่น้องสอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเกาะติดข่าวสารการอัปเดตในทุกๆวันนะคะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกท่านสำหรับเงินพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะ หลังจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ออกมาแจ้งข่าวดีนะคะ ว่าจะมีการเพิ่มเงินพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านสำหรับเงินค่าป่วยการ ซึ่งปกติได้รับคนละ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนั้นนะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการตอกย้ำฟังข่าวดีเพิ่มเติมนะคะว่ามีการลงนามของงบประมาณเพิ่มนะคะ จากนายจำรัดคำรอดประธานชมรมอสมแห่งประเทศไทย และนายสาธิตปิตุเตชะนั่นเองนะคะ ซึ่งร่วมกันลงนามนะคะ ขอเพิ่มเงินค่าตอบแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมค่ะ เป็นเดือนละ 2,000 บาทนะคะ และประกาศให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหรือสสอนะคะ เป็นผู้ให้การรับรองผลงานของพ่อแม่พี่น้องอสมนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะคะพ่อแม่พี่น้องก็สอบถามกันเข้ามาในเดือนมีนาคม 2566 นี้ จะได้รับเงินเพิ่มเป็น 2,000 บาทกันเลยหรือไม่จะอธิบายแบบนี้นะคะ ณตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อมูลล่าสุด ข้อมูลเพิ่มเติมออกมาสำหรับเรื่องนี้จากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะคะ ต้องรอข้อมูลที่ชัดเจนจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะก็กำลังยุ่งนะคะกับการหาเสียงนั่นเองค่ะ รอนะคะรอติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับเงินเพิ่มค่าป่วยการนั้นจะได้เมื่อไหร่แต่ จะได้รับกันแน่นะคะ ในวงเงินนั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะได้ถึง 2,000 หรือไม่ หรืออาจจะเป็นเพิ่มให้ 1,500 บาทต่อเดือนก็เป็นไปได้นะคะ แต่ปีนี้นะคะ ปี 2566 นี้ข่าวดีนะคะว่าจะได้รับเพิ่มเงินค่าป่วยการกันแน่นอนนะคะ ก็รอฟังข่าวดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารล่าสุดไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ห้ามพลาดข่าวสารต่างๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอสม.ก็ลงทะเบียนกันเยอะอยู่นะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ใกล้จะประกาศผลออกมาแล้วนะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆจะได้รับการเพิ่มวงเงินหรือไม่ หรือจะประกาศผลกันเมื่อไหร่กันแน่ ต้องรอฟังและเตรียมตัวยืนยันตัวตนนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครไม่ผ่านนะคะ ก็รอยื่นอุทธรณ์ค่ะ ซึ่งการยื่นอุทธรณ์นะคะ ทางกรุงไทยนะคะ เป็นฝ่ายที่รับยื่นอุทธรณ์ที่เดียวนะคะ ก็คอยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันไว้นะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ